กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง กับวันฟ้าใสเนาะจ้ะพี่น้อง ตื่นเช้ามามื้อนี้สาวธาตุกสิมาอัปเดตต้นฟักทองให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่สาวธาตุหันสิบ่ได้เอาพวกน้องๆนี่ออกไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งจากว่าอันสาวธาตุหันสิได้เมื่อกลับไทยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุก็สิได้ตั้งไว้นะในห้องนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องกล้าไว้ก็สิตั้งไว้ในนี่เนาะจ้ะพี่น้องบ่ทันได้เอาออกไปไสก่อนเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่าง ออกมาแล้วเด้อจ้ะอันนี้คือฟักทองเนาะจ้ะเมื่อวานนี้เราอัปเดตตะไคร้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะนี่ตะไคร้เฮาหนึ่งกอเนาะจ้ะพี่น้องออกแล้วเขียวแล้ว เดี๋ยวจะย้ายกระถางเดี๋ยวจะได้ลงดินก่อนสาวทัดกลับจะได้เอาออกลงดินพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟักทองเนาะจ้ะก็จะมี บ่รู้ว่าเป็นเบี้ยผักอันเดอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะออกมาคือซึ่งจะบ่แม่นเบี้ยหญ้าดอกสาวถาดว่า เพราะว่าได้นี่สาวถาดได้โรยเมล็ดพริกลงไปแน่หน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าซึ่งจากว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ช่วงนี้ก็จะมี ต้นกล้าของฟักทองนั่นเองก็สมบูรณ์แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า ซึ่งจากว่าใบแรกเพิ่นออกมาเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นใบจริงของเพิ่นแล้วเนาะนี่เนาะนะ บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิแข็งแรงให้เฮาส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้องเราก็สิมา รับชมกันยาวๆเนาะจ้ะในสี่ต้นนี้เนาะจ้ะพี่น้องได้แค่สี่ต้นเนาะจ้ะพี่น้องเพราะมันเหลือแค่สี่ต้นเนาะจ้ะ งามอยู่เด้พี่น้อง มีความงาม อันนี้เป็นต้นกล้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวถาดคิดว่า ถ้าเพิ่นยังบ่ทันได้แข็งแรงคักสาวถาดคือสิบ่ทันได้เอาเพิ่นออกไปเนาะจ้ะพี่น้องต้องเพราะว่าข้างนอกบางมื้ออากาศยังติดลบอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะซึ่งจากว่า อยู่ในประเทศนอร์เวย์นี่สาวถาดยังบ่ทันได้เอาออกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวถาดบ่ได้มี greenhouse เนาะจ้ะพี่น้องหรือบ้านพักนั่นเองออร์แกนิกนั่นสาวถาดยังบ่มีเด้อจ้า เพราะว่าถ้าสิซื้อก็ตีราคาไปกับ 2-3 หมื่นบาทบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง5,800นะพี่น้อง5,800โคน5,800โคน10,000 20,000ก็30,000 30,000ปลายๆเนาะจ้ะพี่น้องบ่ทันได้เสียภาษีค่า เพิ่นส่งมาอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ30,000ปลาย แต่ว่าก็ความยาวความใหญ่ ก็สิได้อยู่ประมาณ3เมตร3เมตร4เมตรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะความสูงก็จะประมาณ ฮอดบ่ 6-7 เมตรได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ใหญ่ปานใด แต่ราคาอาจจะสูงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะมันเป็นในกรีนเฮาส์ เป็นบ้านกระจกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันก็เลยแพงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย รับชมกันได้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นข่าพี่น้อง บ่ทันได้ออกข่า สาวทาสทุบเปลือกไข่ลง เดี๋ยวสิอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆ ดอกข่าเนาะจ้ะพี่น้อง ข่าเด้อนี่ แต่ว่าไอ้สาวทาสบ่อยากตะกุยให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ออกหน่อแล้วงามๆ ข่าตาแดงนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ข่าเนาะจ้ะ อันนี้ข่า ส่วนอันนี้ก็เป็นฟักทองหรือบักอึบ้านเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นน้องตะไคร้นะคะ นี่อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย รดน้ำแล้วเด้อ ช่วงเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง หดหลายก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง หดเช้าหดแลงเนาะจ้ะพี่น้อง หดเช้าหดแลงนี่ เพิ่นมักอยู่ช่วงใหม่ๆ หดเช้าหดแลง มักหลายเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ถ้าก็สิมี จะเรียกอะไรอะ ไอ้มะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศเนี่ยอาจจะใช้เวลาแหน่ เพื่อจะได้ คันสิปลูกก็ มะเขือเทศเนี่ยก็สิอยู่ในราว 3-4 เดือนเนาะจ้ะพี่น้อง จะสิได้กินผลผลิต 3-4 เดือน พอดีถึงหน้าหนาวได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง คันเฮาคั่วนำเพิ่นได้เนาะจ้ะ แต่สาวทาสก็สิพยายามเฮ็ด พยายามคั่วว่า อันใดปลูก อันใดเฮ็ดได้ อันใดเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่า ซึ่งจากว่าเฮาปลูก เฮาต้องมีเวลาเบิ่งนำใส่ใจเนาะจ้ะพี่น้อง คันในเมื่อว่างานเฮาล้นมือ เฮากลับมาบ้านเฮาเมื่อย เฮาก็สิเฮ็ดคั่วนำเพิ่นบ่ได้ มันก็จะเฮ็ดให้ผักบ่สวย กระดันแข็งนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางเทื่อก็หว่านถิ่มไว้ ก็บางเทื่อก็ได้กินก็มี ลางเทื่อโชคดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาบ่มีเวลาเนาะ ไสสิมาน้อง ไสสิหน้าที่การงานอีกเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย แต่สาวทาสหั้นมักปลูก สาวทาสหั้นมักปลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ Kan du spisa ferdig, vi må fara. สาวทาสก็สิได้ไปส่งน้องอยู่ศูนย์เด็กเล็กเด้อเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมในต่างแดนเด้อจ้ะพี่น้อง เราเจอกันคลิปต่อไป สาวทาสสิอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ก่อนเราจะกลับไทยเนาะจ้ะพี่น้อง ถึงธาตุพนมเมื่อใด สาวทาสกะสิได้เอาบรรยากาศภาพความสวยงามของฝั่งไทยและฝั่งลาว มาให้พี่น้องได้รับชมกันนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนสำหรับมื้อนี้ก็สำบายดีจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อจ้ะ บ๊ายบาย